สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสภาผู้แทนราษฎรเรื่องให้ผู้มีชื่ออยู่ในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองเลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่างลง ตามประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรื่องผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อลงวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ซึ่งได้ประกาศให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทยลำดับที่ 1 ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น บัดนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสได้มีหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2566 เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสสิ้นสุดลงตามมาตรา 101 วงเล็บ 3 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 105 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 จึงประกาศให้ผู้มีชื่อในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทยเลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทน นายมังกร ยนต์ตระกูลผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยลำดับที่ 2 เลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประกาศณวันที่ 1 กันยายน 2566 นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งสสแล้วโดยการลาออกดังกล่าวจะมีผลในวันที่ 1 กันยายนนี้ ซึ่งผลจากการลาออกดังกล่าวทำให้นายมังกร ยนต์ตระกูลผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 2 และว่าที่เลขาธิการพรรคจะถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทน ซึ่งการตัดสินใจลาออกดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ 2 วันก่อนซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้แจ้งคนใกล้ชิดรวมถึงประธานสาขาภาคต่างๆของพรรคว่าจะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อและให้นายมังกรทำหน้าที่ในสภาแทนส่วนตนนั้นจะลงพื้นที่และเตรียมความพร้อมให้กับพรรคในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไป ทั้งนี้ไม่มีประเด็นน้อยใจที่ไม่ได้รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ขณะที่นางสาวนภาพรเพชรจินดาระบุว่าตามที่หลายสื่อสนใจติดต่อสอบถามเรื่องการลาออกจากการเป็นสสของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสท่านได้ยื่นหนังสือแก่สภาในสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมโดยให้มีผลในวันที่ 1 กันยายน นั่นหมายความว่าวันที่ท่านใส่ชุดปกติขาวไปที่พรรคเพื่อไทยนั้นท่านได้ลาออกแล้วซึ่งการได้ตำแหน่งหรือไม่สำหรับท่านไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจแค่หวังส่งเพื่อนให้ตั้งรัฐบาลได้และประเทศไปต่อได้จะเห็นได้จากครั้งรัฐบาลที่แล้วที่เสนอตัวเลขพร้อมตำแหน่งมาก็ไม่ได้สนใจใดๆ จึงขอเรียนแจ้งทุกท่านทราบว่าเสรีพิศุทธ์จะอยู่ตรงไหนก็จะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเหมือนเดิมต่อไปนั่นคืออุดมการณ์ของอดีตข้าราชการ 75 วัน แต่เพียงเพราะว่าครั้งนี้ได้สสเพียงที่เดียวจึงไม่อาจขับเคลื่อนงานในสภาให้ดีได้อย่างที่คิดจึงลาออกแต่ใช้เวลาขับเคลื่อนงานตรวจสอบสอยคนทุจริตต่อไป ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแถลงถึงการยื่นหนังสือลาออกจากสสพรรคเสรีรวมไทยซึ่งจะมีผลในวันที่ 1 กันยายนนี้ว่าถือเป็นการเสียสละเป็นความตั้งใจของตนหลังจากที่ช่วยเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยสามารถจัดตั้งรัฐบาลด้วยการจับมือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรวมเสียงสนับสนุนให้นายเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ผมถือว่าภารกิจของผมที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเสร็จแล้วผมก็จบแล้วผมก็ได้ทำหน้าที่ทั้งสนับสนุนและยกมือโหวตให้นายเศรษฐาในวันที่ 22 สิงหาคมได้บรรลุผลแล้วจากนั้นในวันที่ 23 สิงหาคมผมได้ยื่นหนังสือลาออกเพื่อให้สมาชิกพรรคได้เป็นสสและทำบทบาทของหัวหน้าพรรคเพื่อสร้างพรรคเสรีรวมไทยได้เต็มที่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าสำหรับการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีทั่วๆไปเหมือนหมาแย่งชามข้าวตนไม่ได้หมายถึงตอนนี้แต่เมื่อแย่งโควต้ารัฐมนตรีแล้วตนสงสัยว่าทำไมไม่อายข้าราชการในกระทรวงคนที่จะเป็นรัฐมนตรีที่มาจากการซื้อขายตนมองว่าไม่ใช่ผู้นำระดับสูงสุดหรือระดับ 5 ส่วนคนเป็นนายกต้องสร้างชาติต้องคิดถึงเรื่องคน ตอนนี้ผมเป็นคนในระดับผู้นำสูงสุดคือคนที่เสียสละทั้งนี้ผมไม่เคยมีสัญญากับพรรคเพื่อไทยว่าจะมาช่วยแล้วต้องมีตำแหน่ง แต่ตอนพรรคก้าวไกลยอมรับว่าเขาเสนอตำแหน่งให้ผมและดีกว่าพรรคเพื่อไทยอีกแต่ทั้งนี้เมื่อไปไม่ได้เขาก็ต้องยอมรับซึ่งเขาเล่นการเมืองเมื่อเขาไปไม่ได้ คนอื่นก็ต้องไปไม่ได้ด้วย ส่วนการลาออกครั้งนี้เพราะผิดหวังไม่ได้ตำแหน่งหรือไม่หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยบอกว่าผมไม่ได้ผิดหวังอะไร
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ